ครับผม จากที่ทำการตกมาได้พักหนึ่งนะครับ สังเกตเบิ่งแล้วนะครับ มีแต่ปลาน้อยนะครับ งั้นเราก็ทำการเปลี่ยน <laughs> คันเบ็ด <laughs> ทำการเปลี่ยนคันเบ็ดนี่ครับผม เอาคันเบ็ดหน่อยๆก็พอนะครับ เอาแบบหย่อนลงต่อหน้านี่นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ
นี่มันไม่เจ็บเลย
นี่เอาแบบหย่อนลงตรงนี้เลย
นี่ ติดมาแล้วนะเมื่อกี้ นี่
พี่สัน
เอ้า มันไม่ติดว่ะจืด งงว่ะ เบ็ดยาเราใหญ่บ่วะ ร่วงเรา นี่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  ดูป่ะ ฮะ เอ็งงงไหม
งง
มันติดอะไร มันติดเอ็นเหรอ
มันกัดเหยื่อเปล่า ใส่เหยื่อยาวไปเปล่า
ไม่ เหยื่อน้อยๆ เหยื่อหมด เอาถ้าแพร่ทม
เหยื่อเราต้อง
แพร่ทมมีรีบมา
เหยื่อเราจะไม่ใส่ยาวเกินไป
นี่ต้องแพร่ตู้
ลองดูซิ ปุ๊บ นี่ จม
จม เฮ้ย
เอ้า เจ็บนี่ อะไรวะ
นี่ดูนี่เตือนนี่
โอ้โห วันพรุ่งนี้จะมาแก้มือใหม่เดี๋ยว ตัวเล็กนี่แหละ ไปแล้ว เออว่ะ ผมไม่ได้ใส่ทุ่นแล้วมันลอย มันมาตอดอันนี้เฉยนี่ ลอง นี่มันมาตอดอันนี้
บ่
เออ ไปดูเด้อ หงุดหงิดชิบหายเลยวันนี้
งง
ตรงนี้เลย จุ่มตรงนี้เลย จุ๊บ ไปแล้ว เย็ดเข้ ฟุบ
มันติดเอ็นหรือเปล่าวะ ที่จะติดแค่เนี้ยเหรอ
โชว์หน่อยดิ โชว์หน่อย โชว์กล้องหน่อย
กินหมดไหมครับพี่น้องครับ นี่ สองสามมื้อก็บ่หมดเด้นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับ
ตากแดดหดไปเหลือส่ำนิ้วก้อย นี่แค่นี้พอ ฟึบ คนเคยเลยไตร เมาเลยหมอ ฟึบ
โอ้ ไปตอดเตอ ไปด้อม ว่าบานม่วงมวย เส้นไอ้มอดเลย
เนาะ ม่วง 4-5 เซน
4-5 เซน กลางไปพรึบ คือปรึกไหมนะ จบ ปรึบตึกละออก็เอ้ยไหมนะ ไปช่วยไหมนะ ตามตึกมาชั่วโมง เดินแดงตะบ้าน แดงโพเพโพเพ
กำ หมดเกลี้ยง มันดูดเอาเนี่ย ฟึบ
มันจะติดแล้วนะ ปึ๊ด
ไหน ลองใช้ตัวใหญ่สิ เดี๋ยวปลาใหญ่จะเข้าแล้ว เฮ้ย อุ๊บ ฟึบ จมเลยดิ อ้าว พันกันระยงระยางแล้วทีนี้ แต่ปลาสัตว์นี่มีสิทธิ์ลุ้นตัวใหญ่ดิอย่างน้อยก็สัก3
สาม
นิ้วแล้ว
ใช่
มันเคยในไตรตุ้ยมวย
ครับแม่ ยังอยู่แม่ เอ้า แม่ทางนั้นเป็นไงบ้างครับ สบายดีมีแฮง โอ้โห โอ้โห ถ้าเป็นไพ่นี่ปอกเก้าเด้งเลยเหรอแม่ ไวสปิน
เออ
ไอ้เจ้าปลอมแบบเดียว กติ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 มันกำลังตึง
เย็ดขี้
เอ้าตอนนั้นอยู่ งงไหม
อืม
ขึ้นนะแต่มันไม่ติดมันไม่เกาะให้
อืม อะไรวะ อืม เฮ้ย เบ็ดเราก็ยังใหม่อยู่นะ มือ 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 กดมือเด้อ เอาขโมยของกรอม อย่า อย่า เธอคือ เริ่มจะสูนๆ แล้วใช่ไหม
เอ้า นี่
ไหน ดูอีกทีสิ ชุบ เอา
นี่ ว่า โอ้ย ก็เน้นบ่เบาะลิงอ่ะ เตรงใจ
ฮะ
โอ้ย ก็เน้นบ่เบาะลิง แม่ แม่ ถึงไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรแม่ เพราะวันนี้ผมจะกิน ไม่แม่ แม่ วันนี้ผมจะกินข้าวโพดต้ม <laughs> ฮะ ข้างหลังแม่ไง อาราเบ้เลย จ้า
ตอดสิ ตอดสิ อันนี้ อันนี้ ปุ๊บ
ครับ เดี๋ยวไปแม่
ไม่ไปหรอก มันอย่างนี้แหละทีนี้
เป็นเวทีสัตว์เลย ครั้งกันบ้างทีนี้
เล่นอะไรกันเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ สุดยอดเลยไอ้นู่น นู่น นู่น វាជិបអើយ ចុះមកថាផ្លែវាធំហើយ
เนาะ ធំ ផ្លែធំ ត្រីក៏ទៅទុយៗ มันมีนิ้วโป้งเนาะ
โอ้ย มือ โอ้ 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 នោះ វាបាក់ទើញទៅ វាតបាក់ឯងទេ
พี่น้องเอ้ย ต้องเปลี่ยนที่ ข้างนอกบ่ เจาะทางใหม่บ่
มือไปแดงตาม รถตาม
อันนี้มันต้องเจอ
ตามตัวไหน ตามว่าวิ่ง ไม่เด้งพ้องทับเลยก็ได้ตะบะ เด้งเนาะ จะรู้สึกเชื่อวิ่งกับปลัก
แป้วแวว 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 โชว์ยังไงบ้าง โอ้ โอ้ ធំเอง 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 นี่ก็หลุดแป๊บๆ จ้ะ อื้อหือ ยังกะโทมมันตึงๆ อันเถอะ
โอ้ นี่บอกกีตาร์กิมชอบตะเพิ่น
เคยตันแบบสมอจอ
โอ้
นี่ เจ๊เจ๊เจ๊ มันหมานะครับ <laughs> เฮ้ย ข้างนอกนิ่ง นิ่งเลยครับ ข้างนอก นิ่งเลยจ้ะ
นิ่ง
ไตรโทมแท้ละ
ใช่ ติดตุ้ยจังมาแล้วนี่
โทมมา โทมแท้ละ ตรานิ่งนี่มันแปลกจะได้
บักมือก็เกิด
ត្រីធំ
បានយកពោះវៀនវាមក យកប្លោកវាមកមែន
เอาไปต้ม ต้ม ต้ม
វាស្វិតណា តទៅ នេះវុតឡើង វុតឡើងទៅចុះ មែនណា អានេះចលៀនមាត់ ចលៀនមាត់ ចលៀនមាត់ នេះត្រូវឲ្យជឺត មែន
เนาะ โทรถ ចោលบ่ កប់ចោលบ่ ปะเนี่ย ยั่วบ่ ពោះវៀនវា
ស្វិតមែនណា កាត់មកក៏ធន់ធន់តិច សៀបមិន នេះត្រូវ
อยู่เหมือนแต่นั้นบ่ หมดทั้งตู้เลยบ่
<laughs> อยู่หมดเลย នៅទាទៀតទៅ ទាក្នុងទូហើយ យើងលាងតានោះវាតិចតិចនោះ លាងតាអាចវាចេញនោះ
ថយ ថយ ជប់ โอ้โห លិចទៅនេះ អូ ទៅឆ្ងាយ
លិចស្មើ ស្មើ អូ លិចស្មើត្រីធំនេះណោះ នេះ ពោះវៀនស្វិត គួយបាក់ មកព្រុសងុយណោះ ពោះវៀន
มีแต่ไซส์ขนาดนี้นะครับ มื้อนี้ครับ มีแต่ไซส์ขนาดนี้ หลายแฮงนะครับ เดี๋ยวผมจะเจอกัน EP หน้าเนาะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแผนมา เดี๋ยวผมจะหาวิธีมาแบบเหมาลูกปลาเลยนะครับ EP หน้าเจอกันนะครับผม